อ่ะมาต่อกันนะคะ ในเรื่องของการที่คุณกำลังคบหรือว่าเดทอยู่กับคนที่เป็น narcissist หรือเปล่านะคะ ได้บอกอาการต่างๆไปแล้วนะคะ แต่ว่า คือ key หลักเนี่ยมันคือการที่เขา ขาด empathy นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วอ่ะต้นเหตุของการที่ถึงบอกว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยเคยพูดในอีก วิดีโอหนึ่งหรือพอดแคสต์ตอนหนึ่งนี่แหละนะคะ ว่าการเลี้ยงลูกเนี่ยสิ่งที่สำคัญมากๆเลยอ่ะคือการสอนลูกในเรื่องของ empathy อะไรอย่างอื่นพลาดพลาดได้ยังไม่ร้ายแรงเท่ากับการที่เลี้ยงลูกให้ขาด empathy นะคะ คือการเข้าอกเข้าใจเห็นอกเห็นใจคนอื่นนะคะ การที่เราจะสามารถ เอาตัวเองไปอยู่ใน คนอีกคนหนึ่งอ่ะแล้วเข้าใจเขาได้ว่าถ้าเขาคนคนหนึ่งต้องเจอสถานการณ์แบบเนี้ยเขาจะรู้สึกยังไงอะไรเงี้ยนะคะ คือ narcissist เนี่ยจะขาด empathy อันนี้คือคือ คือลักษณะสำคัญอันหนึ่งแล้วเขาจะไม่สนใจด้วยนะคะว่า คนอื่นจะต้องเดือดร้อนหรือเสียผลประโยชน์หรือเจ็บปวดหรือรู้สึกอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะเพราะว่าเหมือนกับสนใจผลประโยชน์ตัวเองเป็นหลักนะคะ ทีนี้เนี่ย ดูภายนอกแล้วอาจจะไม่รู้ก็ได้เพราะว่าอย่าลืมว่าเขาก็มีความสามารถที่จะแสดงได้ด้วยถูกไหมคะอ่าทีนี้ลักษณะอย่างเวลาช่วงแรกที่เรากำลังเดทคนที่เป็น narcissist เนี่ยเราก็จะไม่รู้นะคะมันจะเกิดการสิ่งที่เรียกว่า love bombing อะนะ love bombing เนี่ยมันคือการที่ คนคนหนึ่งเขาเข้ามาแบบ ต้องการมีความสัมพันธ์กับคุณเขาก็อาจจะแบบมาในลักษณะของการถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะเป็นลักษณะของการแบบโอ้ยส่งดอกไม้มาให้โทรมาจีบโทรมาพูดเอาใจชื่นชมนู่นนี่นั่นสารพัดอย่างคือดู perfect อะ จน นะนะคิดว่าคนที่ที่ที่ เจออะไรแบบเนี้ยน่าจะคิดนะว่าเอ้ย it's too good to be true หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนึกออกไหมมันเหมือนมันแบบมันดีเกินที่จะเป็นจริงหรือเปล่านะให้สังเกตว่ามันจะเกิดการ love bombing มันจะเกิดการแบบมาแบบอลังการงานสร้างมากมาเต็มอะไรเงี้ยนะคะ แล้วสิ่งที่จะเกิดคือพอเขาเหมือนมันเป็นเหมือนการตกเบ็ดอะแบบเหยื่อจับเหยื่อจับปลาเงี้ยแล้วแบบพอคุณคุณติดเบ็ดแล้วอะนะคะหรือคนที่เขาพยายามที่จะ ตามจีบให้มาเป็นแฟนเขาเนี่ยติดเบ็ดละเขาก็จะเริ่มเปลี่ยนไปแล้วเขาจะเริ่มแสดงความจริงออกมานะคะอ่ะแต่ว่าตอนแรกเขาจะดูมีเสน่ห์มากดูแบบดูมีเสน่ห์ดู perfect ดูแบบทุกอย่างแบบครบเลยอะไรเงี้ยนะคะถ้าเป็นลักษณะของผู้หญิงก็อาจจะดูเป็นผู้หญิงที่แบบ เขาเรียกว่าอะไรดูเหมือนมีแบบโปรยเสน่ห์อะไรเงี้ยนึกออกไหมคะอาจจะไม่ได้แสดงออกเหมือนผู้ชายซะทั้งหมดเพราะว่าอ่ามันก็มีบริบทของการจีบกันนะเรื่องของอ่าช่วงแรกๆที่ทำความรู้จักกันอ่ะฝ่ายผู้หญิงก็อาจจะมีอาจจะมีลักษณะของการแบบโปรยเสน่ห์นะคะ คือแสดงทุกอย่างให้ให้อีกฝ่ายหนึ่งมาหลงมาชอบมาอะไรเงี้ยนะคะมันก็แล้วแต่ว่าแต่ละคนจะมีเครื่องมืออะไรบ้างนะคะ ลักษณะที่สองก็คือเขามักจะพูดถึงตัวเองเยอะนะคะดูพูดผลผลงานตัวเองชีวิตตัวเองทุกอย่างมันเหมือนเกี่ยวกับตัวเองอะแล้วก็ไม่ค่อยจะสนใจเรื่องของคนอื่นนะคะลองสังเกตดูว่าถ้าเราไปเดทแล้วเนี่ยเขาเป็นอย่างนั้นหรือเปล่านะคะ ลักษณะที่สามก็คือว่าเขาพูดไปแล้วเรื่องของการที่เขาเอ่อ seek admiration นะคือการแบบอยากได้คำชื่นชมชื่นชอบตลอดเวลาเนี่ยนะคะ ให้ลองสังเกตว่าเวลาที่คนชมเขาหรือตัวคุณชมเขาเนี่ยนะคะเขาก็จะรู้สึกแบบดีมากรู้สึกชอบมากรู้สึกแบบอยากให้ชมอีกหรือเขาจะมีการแสดงพฤติกรรมการกระทำคำพูดต่างๆเพื่อให้คุณชมเขาอีกชมเขาอีกชมเขาอีกอย่างเงี้ยนึกออกไหมคะ คือมันจะเกิน เกินความปกติไปนะคะให้เราสังเกตดีๆว่าเขาเขาเหมือนคนที่โหยหาเสพติดคำชมตลอดเวลานะคะ แล้วก็ อย่างที่พูดไปแล้วนะก็คือขาดขาด empathy คือไม่สามารถเห็นอกเห็นอกเห็นใจคนอื่นทีนี้อันนี้มันมันสำคัญตรงนี้ อย่างที่บอกคือคนที่เป็น narcissist เนี่ยเขาจะเก่งในการที่จะรู้ว่าควรจะพูดและควรจะแสดงอะไรเวลาไหนยังไงเพื่อให้ได้ผลลัพธ์ตามที่เขาต้องการ ซึ่งถ้าเป้าหมายของเขาคือเขาต้องการที่จะให้คุณมาคบกับเขาหรือมาเป็นแฟนกับเขาเนี่ยเขาก็จะรู้ว่าเขาควรจะพูดว่าอะไรเขาก็จะรู้ว่า เราต้องการสมมติเขาเขาก็ต้องรู้อยู่แล้วว่าเราต้องการคนที่อาอบอุ่น เอ่อเห็นอกเห็นใจ ดูแล take care อะไรเงี้ยอ่าดังนั้นเขาก็จะสามารถแสดงตัวเองให้ดูเหมือนเขาเป็นคนที่อบอุ่น take care แล้วก็มี empathy สูงได้นึกออกไหมคะ แต่สิ่งที่มันจะชี้วัดคือระยะยาวค่ะ consistency ค่ะว่า หลังจากเดือนสองเดือนแรกหรือหลังจากที่คุณได้ตกหลุมรักเขาแล้วเนี่ยแล้วเขาก็รู้แล้วว่าโอเค เหยื่อติดเบ็ดแล้วเนี่ยนะคะหลงรักเขาเรียบร้อยแล้วนะคะเขาก็รู้แล้วว่า ตอนเนี้ยเขาสามารถเผยความจริงออกมาได้แล้วก็อาจจะเป็นการค่อยๆเผยความจริงออกมานะคะ แต่บางคนก็อาจจะสามารถที่จะแสดงต่อไปเป็นระยะเวลาที่ยาวหน่อยบางคนอาจจะแบบแต่งงานไปแล้วถึงจะแบบค่อยๆเเผยความจริงออกมาแต่จริงๆแล้วอ่ะไม่ต้องไปถึงขั้นแต่งงานหรอกค่ะเพราะว่าถ้าเราไปถามคนที่เคยคบกับคนที่เป็น narcissist อะ มันจะเห็นสัญญาณบ่งบอกมาอยู่แล้วแต่ว่าเขาจะมีความคาดหวังว่าถ้าแต่งงานไปแล้วมันคงจะดีขึ้นเขาจะเปลี่ยนหรือมันจะยุ่นี่หรือว่าอะไรเงี้ยนึกออกไหมคะ มันเกิดสิ่งที่เรียกว่า boiling frog syndrome อะนะคะซึ่งเหมือนเหมือนกบที่ถูกต้มอยู่ในน้ำร้อนแล้วน้ำมันตอนแรกมันยังไม่เดือดอะแต่มันร้อนขึ้นร้อนขึ้นร้อนขึ้นเรื่อยๆเราก็ปรับตัวทนทนทนไปเรื่อยๆจนมาวันหนึ่งแบบเราจะตายแล้วว่าน้ำมันจะเดือดเราจะกลายเป็นกบกบต้มสุกแล้วอะเราก็หนีออกมาไม่ทันแล้วอะนึกออกไหมคะ หลายคนก็ก็ติดอยู่ในในความสัมพันธ์แบบนั้นแล้วก็ไม่รู้จะออกมายังไงนะคะแล้วก็ยิ่งอยู่ไปก็ยิ่งไม่รู้จะออกมายังไงนะคะ ลักษณะอื่นๆที่เราสามารถสังเกตได้ว่าเอ๊ะเรากำลังเดทอยู่กับคนที่เป็น narcissist หรือเปล่านะสังเกตว่าเขาจะไม่ค่อยนอกจากเขาจะไม่ค่อยพูดถึงใครเขาจะไม่ค่อยมีเพื่อนที่เป็นเพื่อนแท้จริงๆหรือเพื่อนที่คบกันมาเป็นระยะเวลายาวๆนะคะแต่มักจะพูดถึงเพื่อนที่แบบคบกันด้วยเรื่องของ เปลือกนอกนะคะแบบอ่าอาจจะมีการ name dropping คือการแบบพูดว่าฉันรู้จักกับคนนี้คนนั้นซึ่งเป็นชื่อคนนี้คนดังนามสกุลนี้นั้นเป็นดารานักการเมืองเป็นเหมือนกับแบบคนดังคนมีอำนาจมี อะไรแบบนี้เนอะไหมคะเพราะอย่างที่บอกแล้วว่าคนที่เป็น narcissist เนี่ยเขาก็จะสนใจเรื่องเปลือกนอกนะทุกอย่างที่เป็นเปลือกนอกนะคะ ก็ลองสังเกตว่าเขาพูดถึงเพื่อนในเชิงแบบนั้นหรือเปล่านะคะแล้วก็อีกลักษณะคือ เผลอๆพอเขาเผลอๆปุ๊บเขาอาจจะมีการวิพากษ์วิจารณ์หรือพูดให้แบบเหมือนเป็นการกดหรือดูถูกคุณอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าจะแบบไม่ใช่แบบพูดแบบตรงๆอ่านะอาจจะมีการแบบพูดเพื่อให้ยกตัวเขาให้สูงขึ้นแต่ว่ากดคนอื่นให้ต่ำลงนะคะแล้วก็มันจะมีเซนส์ของการที่เขาแบบรู้สึกว่าตัวเองอยู่เหนือมนุษย์ ทั้งทั้งหมด <laughs> นึกออกไหมคะเหนือกว่าคนทุกคนดีกว่าคนทุกคนเก่งกว่าคนทุกคนแบบอลังการงานสร้างกว่าคนทุกคนนะคะแล้วมันก็จะมาพร้อมกับการ กดคนอื่นหรือว่าดูถูกคนอื่นหรือว่าทำเหมือนคนอื่นเนี่ยไม่ไม่ได้สำคัญเท่าตัวเองซึ่งต้องลองสังเกตเพราะอย่างที่บอกในช่วงแรกๆที่เดทเขาจะต้องพยายามเก็บสิ่งเหล่านี้เอาไว้เพราะเขารู้ว่ามันมันไม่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 ได้เขาจะเผยออกมาไม่ได้นะคะเขาก็จะพยายามแสดงในทางตรงกันข้ามเพราะฉะนั้นก็ต้องสังเกตให้ดีแต่จะเชื่อว่าคนเรามันไม่สามารถแสดงได้ตลอดเวลานะไม่คนที่เป็น narcissist ไม่ไม่ใช่นักแสดงออสการ์นะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมี moment ที่เขาหลุดหลุดออกมาอยู่แล้วนะคะหรือแล้วก็เผยความจริงมาคนเราไม่สามารถแสดงได้ตลอดเวลาฉะนั้นเราต้องสังเกตดีๆอีกลักษณะหนึ่งนะคะคือเขาจะคิดว่าเขาถูกเกี่ยวกับทุกเรื่องเขาไม่เคยผิดเลยแล้วเขาจะขอโทษไม่เป็น ขอโทษไม่เป็นไม่เคยผิดตัวเองไม่เคยผิดนะคะตัวเองถูกเสมอแล้วก็ จะไม่เข้าใจสิ่งที่เป็นความรู้สึกของเราด้วยนะคะก็คือ เป็นอะไรเสียใจทำไมดูไม่เห็นมีเหตุมีผลเลย ไม่เก็ตไม่เข้าใจแล้วเขาก็จะโยนความผิดให้เรานะคะแล้วเขาก็จะไม่รับผิดชอบถึงแม้ว่าจะเป็นความผิดของเขาก็ตามเขาก็จะไม่รับผิดชอบไม่ขอโทษแล้วก็ไม่สนใจด้วยนะคะแล้วก็ไม่พยายามที่จะทำความเข้าใจอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ลักษณะอีกอย่างหนึ่งถ้าคุณเดทคนที่เป็น narcissist ก็คือเขาจะชอบ gaslight คุณบ่อยมากนะคะ แต่อันนี้อย่างที่บอกมันอาจจะมาช่วงหลังๆนะ gaslight คือยังไง gaslighting นะเคยพูดในพอดแคสต์ไปแล้วเนาะก็ gaslighting มันคือการที่เขาทำให้คุณเริ่มแบบไม่มั่นใจใน สติปัญญาของตัวเองแล้วนะคะเช่นคุณบอกว่า เขาทำแบบนี้เอ่อที่เขาพูดจาแบบนี้คุณไม่ชอบเลยนะ เหมือนเป็นการดูถูกเรา หรือว่าก้าวร้าวกับเราสมมติว่าคุณคอมเมนต์ไปแบบนี้ สิ่งที่เขาจะพูดกลับมาก็คือแบบทำเหมือนเราอะคิดไปเองทั้งหมดเลย ที่เขาพูดเรื่องนี้ไม่ได้เป็นการดูถูกคุณเลย เขาแค่หวังดีนะ เขาเป็นการเหมือนบอกเราเพื่อให้เราแบบได้เป็น มีพัฒนาตัวเองแล้วดี คือเขาจะไปหาเหตุผลอะไรมาก็ได้อะเพื่อให้ มันเหมือนกับเขาไม่ผิดนะ แล้วก็ที่เราไปคิดว่าเขาเป็นคนเนี้ยเราคิดไปเองทั้งหมดเลยนะ ไม่อยู่บนมูลความจริงเลย พอเขาทำแบบนี้บ่อยๆอ่ะ คนที่ถูก gaslight บ่อยๆอ่ะ จะรู้สึกว่าตัวเองอ่ะบ้าไปแล้วอ่ะแบบตัวเองไม่อยู่บนพื้นฐานความเป็นจริงตัวเองแบบความสติปัญญาตรรกะบิดเบือนแบบผิดเพี้ยนไปหมดแล้ว อ่านี่นะคะ คือความอันตรายของการถูก gaslight นะคะ แล้วก็ข้อสุดท้ายคือเวลาที่คุณเห็นธาตุแท้เขาแล้วอ่ะเขาก็จะระเบิดลงกับคุณเลยนะคะ เพราะว่าเหมือนยอมรับความจริงไม่ได้ พอคุณพอยเอาให้เขาเห็นว่าทำไมคุณถึงไม่อยากคบกับเขาหรืออยู่กับเขาไม่ได้ เขาจะระเบิดและอาละวาดเลยนะคะ รับรับความจริงไม่ได้นะนี่คือลักษณะต่างๆ ลองดูนะคะว่าเราคบกับ narcissist อยู่หรือเปล่า แล้วก็เดี๋ยวมาฟังกันต่อว่าวิธีที่จะออกมาต้องทำยังไงบ้าง